สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะไปปลูกป่าแทนคุณแผ่นดินค่ะ นี่ต้นสักทอง นี่สูงๆนี้ต้นพยุง แล้วก็หน่อกล้วย แล้วก็กระสัง กระสังนั้นใบเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีต้นประดู่นะคะ ประดู่นี้จะใบกลมๆนี่ต้นประดู่ต้นเตี้ยๆค่ะ ต้นประดู่จะต้นเตี้ยๆ สักทองนี้ย้าย ย้ายลงถุงขนาดกลาง สักทองย้ายลงถุงขนาดกลางแล้วบังเอิญฝนตกเร็วมากนะคะ ปีนี้ฝนตกตั้งแต่ต้นเดือนเมษา ก็ย้ายลงถุงยังไม่ถึงเดือนก็จะนำไปปลูกลงดินที่โคกหนองนาแล้วนะคะก็เป็นอันว่าปีนี้โชคดีฝนตกเร็วค่ะ นี่จะเป็นบริเวณโคกที่แม่มะลิซ้อนจะไปปลูกป่านะคะ อยู่ติดกับทางด่วนมอเตอร์เวย์ของอบต.เสมา ทิวป่าที่เห็นอยู่นะคะ ต้นไม้ใหญ่ที่เห็นนั้นจะเป็นริมบ่อ ริมบ่อเนื้อที่เยอะอยู่นะคะ ประมาณร้อยตารางวานี่จะเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ เป็นต้นไม้เก่านะคะ นี่จะเป็นต้นประดู่ ต้นประดู่ที่เกิดเองตามธรรมชาติ แต่ว่าแม่มะลิซ้อนก็เก็บไว้ไม่ได้ตัดทิ้ง จะถ่ายให้เห็นต้นไม้รอบๆบ่อน้ำ ซึ่งแม่มะลิซ้อนอนุรักษ์ไว้ประมาณ สิบห้า ปีแล้ว สำหรับพื้นที่โคกหนองนานี้จะไม่ได้ทำการเกษตรเอง จะให้ชาวบ้านเขาเช่านะคะ แล้วก็จะมีคันนา คันนาก็น่าจะกว้างประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะคะ เอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้บนคันนา สำหรับการปลูกครั้งนี้นะคะ จะปลูกประมาณ ยี่สิบ ต้น เพื่อซ่อมแซมต้นที่เก่าที่ตายแล้ว เห็นไหมคะ ต้นแห้งๆอ่ะ จะเป็นต้นมะม่วงเก่าที่ตายแล้ว แม่มะลิซ้อนก็จะนำต้นสักทอง ประดู่ แล้วก็พยุง แล้วก็ต้นกระสังนะคะ ไปปลูกเสริม จะมีต้นมะม่วงที่ตายแล้วเนื่องจากว่าอายุเยอะมาก อายุน่าจะประมาณ สามสิบ ปีนะคะ ที่ที่แม่มะลิซ้อนจะปลูกนี้เป็นโคกหนองนาที่อยู่ติดกับถนนนะคะ ติดกับถนนสาธารณะ นี่จะถ่ายให้ดูรูปมุมไกลนะคะ ต้นไม้ที่แม่มะลิซ้อนอนุรักษ์ไว้ก็น่าจะประมาณ สิบห้า ปีแล้ว เนื้อที่ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด แปด ไร่ แล้วก็ให้เขาเช่า ให้ชาวบ้านเช่าทั้งหมด แปด ไร่นะคะ แต่ว่าคิดค่าเช่าแค่ เจ็ด ไร่ เพราะว่าอีกหนึ่งไร่นี้จะนำมาปลูกป่า โดยจะเป็นพื้นที่เป็นคันนาที่กว้างมากก็คือ กว้าง หกถึงเจ็ด เมตร แล้วก็บริเวณบ่อน้ำที่เขาเรียกว่าหนองนั่นแหละค่ะ บ่อน้ำนี้แม่มะลิซ้อนขุดได้ประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะคะ ก็จะเป็นบ่อน้ำเนื้อที่น่าจะประมาณร้อยตารางวานะคะ ก็รวมๆกันแล้วนะคะ ก็น่าจะประมาณหนึ่งไร่ ก็เราปลูกต้นไม้ใหญ่ก็คิดราคาเขา ก็ให้เขาทำฟรีหนึ่งไร่ แปดไร่คิดค่าเช่าแค่เจ็ดไร่นะคะ ต้นไม้ส่วนมากก็จะเป็นต้นประดู่ ต้นสะเดา แล้วก็ต้นตะโก ต้นมะขาม มะขามเปรี้ยวค่ะ จะเป็นต้นมะขาม ส่วนที่เหลืออีกเกือบยี่สิบชนิด ด้วยว่าเขาขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วเราไม่ไปตัดเขารอบๆบ่อ แม่มะลิซ้อนก็ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ก็คือดูไม่เป็นแต่ก็อนุรักษ์ไว้ทั้งหมด เป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งหมด ด้วยว่าปีหกสามฝนจะดีมาก ต้นไม้จะใหญ่เร็วมาก สูงใหญ่มากกว่าทุกปีแล้วก็เขียวชอุ่ม ปีหกสี่นี้ดูเหมือนว่าฝนก็จะเยอะ ฝนก็จะดีเท่ากับปีหกสาม ปีหกสี่นี้นะคะ เห็นทางเทพีสงกรานต์เขาทำนายออกมานะคะ บอกว่าน้ำจะเยอะพืชผลจะเสียหาย แต่ก็เป็นส่วนดีในที่ของแม่มะลิซ้อน เพราะว่าเป็นโคกนะคะ เป็นที่โคก ฝนตกแรงเท่าไหร่น้ำก็ไม่ท่วม ซึ่งเหมาะสำหรับการปลูกไม้สักประดู่ แล้วก็พยูงจะชอบจะชอบอากาศแห้งอากาศแล้งนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด แปด ไร่อยู่ติดกับอบต.อยู่ติดกับส่วนราชการโดยมีทางด่วนมอเตอร์เวย์ขั้น ด้วยว่าเนื้อที่อยู่ติดกับส่วนราชการถึงแม้ว่าจะมีทางด่วนมอเตอร์เวย์ผ่านนะคะ ผ่านเนื้อที่แต่ก็ไม่เดือดร้อนในการเข้าออก เพราะว่าด้วยว่าอยู่ใกล้ส่วนราชการ ทางทางด่วนเขาก็ทำทางลอดให้ คล้ายๆอุโมงค์ลอดไปแล้วก็มีถนนดำผ่านเนื้อที่ก็เป็นว่า เอ่อ แม่มะลิซ้อนก็โชคดีนะคะ ที่ว่าการคมนาคมเข้าถึง เนื้อที่ทั้งหมดนี้นะ อยู่ห่างจากที่พักอาศัยในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาประมาณ ห้าสิบ กิโล แต่ว่า โคกหนองนาของแม่มะลิซ้อนนะคะ ก็ อยู่ติดกับส่วนราชการติดกับรพสตนะคะ ก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากความเจริญ เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับส่วนราชการ แล้วก็มีบ้านพักผู้คนอาศัยอยู่ก็ไม่น่ากลัวอะไรนะคะ สำหรับการปลูกป่าแทนคุณแผ่นดินในวันนี้นะคะ แม่มะลิซ้อนปลูกในวันจักรีค่ะ วันจักรีวันที่หกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปลูกเพื่อแทนคุณแผ่นดิน จะปลูกไปเรื่อยๆในบริเวณ หนองหรือบริเวณบ่อ แล้วก็ ในบริเวณคูคันนา ที่ทำไว้กว้างมากนะคะ ปลูกตรงต้นไหนแห้งตายก็จะปลูกทดแทนไป การปลูกในครั้งนี้นะคะ แม่มะลิซ้อนก็ไม่ได้ปลูกเองนะคะ ก็ให้ลูกช่วยปลูก ให้ลูกชายช่วยปลูก พ่อแม่มะลิซ้อนก็อายุเยอะแล้ว ปีนี้อายุห้าสิบเก้าปีนะคะ ก็ให้ลูกชายมาช่วย ก็เป็นบุญนะคะ ลูกชายเขาก็มาช่วย ให้ลูกชายช่วยปลูก สำหรับแม่มะลิซ้อนนะคะ เดินตามลูกชายก็ล้มลุกคลุกคลานแล้วค่ะ ก็มาปลูกแล้วก็เอาน้ำใส่แกลลอนมาด้วย เพราะว่าโคกหนองนาก็มีน้ำอยู่ค่ะ แต่ว่าลงตักยากมากนะคะ ริมบ่อเราก็ไม่อยากลงตักค่ะ ก็เอาน้ำเข็นมาจากบ้านเลย สำหรับหนองหรือบ่อที่ทำไว้นี้ ทำไว้เพื่อความชุ่มชื่น หรือว่าทำไว้เพื่อให้คนเช่านา เช่านาโคก เช่าโคกหนองนาเนี่ยสูบเพื่อ ใส่ข้าว ถ้าหากว่าฝนไม่ตกก็ใช้ประโยชน์ได้อยู่
พอละ
เอาลองเอาพยุงไปตั้งด้วยนะ ค่อยๆดิลูก ตุ้มดินจะหลุด เอออย่าให้ตุ้มดินหลุดเออนั่นแหละ ถมลงไปตอนนี้ เอาพยุงไว้ตรงกลางแล้วเอาเอาสักขนาบข้าง เพราะพยุงมันจะแตกกิ่งก้านสาขาไง เท้าซ้ายบอลน่ะขุดขุดเพื่อปลูกต้นสักลูก นี่ในฝั่งนี้เออ เออตรงนั้น
จริงๆน่าจะเอา ท่อนไม้พวกนี้ออกก่อน
เขาจะ เออ เออเอาสักลงตรงนั้นแหละ
ทางไหน
คว่ำนะลูกใช้คว่ำอย่าให้ตุ้มดินหลุด เออคว่ำ เออวางค่อยๆวางลงเออเออนั่นแหละลูก แล้วก็ถมไป เออ จะจะปลูกต้นสักอ้อมต้นพยูงเพราะว่าต้นพยูงเขาจะจะมีมือไง แตกซ้ายแตกขวา ตรงนี้อ่ะลูกอีก อันนั้นสักเนาะ ห่างกันประมาณ ห่างกันประมาณเมตรหนึ่งนี่นี่ตรงกาบไม้นี่เออ ปลูกต้นสัก ขุดเลยลูก เออตรงนั้นแหละลูก หญ้ามันไม่ค่อยขึ้นนะ ที่เราหญ้าไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าต้นไม้ใหญ่มันเยอะ เดี๋ยวแม่เอา ถุงไว้ปลูกต้นไม้อีกไม่ทิ้งโอ้ ก็เออให้ให้มันอยู่ข้างล่างเป็น เพราะว่ามันเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนถุงยังไม่ถึงเดือนไงคิดว่าแต่ฝนไม่ตกแล้วอันนี้ฝนตกตั้งแต่เมษาไงพอดีแหละอุ้ยอุ้ยใบใบขาดสงสารเนาะอืม อันนี้ซ้าย
ติ๊ก เอานาฬิกาเข้าไปไว้หน่อย
ไอ
อะ เพื่อนเลยอะ เช็คขี้ดินออกให้หน่อย รับให้ได้เลย
เออแล้วจะปลูกอ้อมพยูงเดี๋ยว อันนี้สักต้นนี้
การปลูกป่าปลูกต้นไม้แทนคุณแผ่นดินในครั้งนี้นะคะ ปลูกโดยวิธีธรรมชาติ จริงๆแล้วแม่มะลิซ้อนวางแผนไว้ว่าจะปลูกช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปลูกวันพืชมงคลนะคะ แต่ว่าปีสองห้าหกสี่นี้ฝนดีมากนะคะ ฝนมาเร็ว ฝนมา เอ่อช่วงต้นเดือนเมษา แม่มะลิซ้อนก็เลยตัดสินใจมาปลูก ในวันจักรี พอปลูกเสร็จปุ๊บนะคะ ปลูกเสร็จปุ๊บประมาณสองวัน คือณวันที่สี่ก่อนวันจักรีสองวันนะคะ ฝนก็จะตกลงมาแรงมาก แรงจน น้ำขังบริเวณพื้นที่โคกหนองนานะคะ ขังนอกบริเวณบ่อ แล้วในบ่อก็มีน้ำ แม่มะลิซ้อนก็เลยตัดสินใจมาปลูก เพราะว่าฝนตกแรง แรงจนกระทั่ง พื้นดินนะคะ ชุ่มน้ำคือเปียก เปียก ขุดลงไปเท่าไหร่นะคะ ก็ชุ่มน้ำเปียกไปทั้งหมดนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาปลูก แล้วปลูกผ่านไป สองวันฝนก็ตกใส่อีกนะคะ ก็เป็นโชคดีของต้นไม้ที่รากเขาจะหยั่งลงดินเร็วมาก ถ้าหากฝนตกใส่นะคะ ตั้งแต่ปลูกนะคะ ฝนตกใส่แล้วประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ถือว่าโชคดีมากนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะนำผักหวานบ้านมาปลูกอีกครั้งช่วงเดือนพฤษภานะคะ ปลูกซ่อม ปลูกซ่อมต้นไม้ ปลูกซ่อมแซมต้นไม้นี้แม่มะลิซ้อนจะปลูกหน้าฝนนะคะ เห็นด้านหลังของลูกชายไหมคะ ด้านหลังคนปลูกนะคะ เป็นต้นมะม่วงที่ตายแล้ว ที่ปลูกได้ สามสิบ ปีก็ไม่เป็นไร เราก็ปลูกต้นไม้อื่นซ่อมเสริมเข้าไป คราวนี้แม่มะลิซ้อนจะไม่ปลูกผลไม้แล้วล่ะค่ะ จะปลูกต้นประดู่ ต้นสักทอง แล้วก็ต้นพยุง ต้นกระสัง แล้วอาจจะหาต้นยางนามาปลูกเพื่อปลูกเพิ่มเติม จะปลูกห่างกันประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ไม่ ไม่ปลูกห่างมาก เพราะว่าพื้นที่น้อยก็ให้เขาแย่งกันโต แล้วก็เป็นป่าเป็นแผ่นดิน คู่แผ่นดินไทยปลูกป่าแทนคุณแผ่นดินนะคะ สำหรับวันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ